ครับ
เกมการแข่งขันเริ่มครับโกกาตะเซนไดนั้นอยู่ในชุดเสื้อเหลืองกางเกงน้ำเงินนะครับส่วนซัปโปโรอยู่ในชุดเสื้อสีแดงเลือดหมู หยอดลูกนี้มาให้กับชนาธิปลูกนี้แรงไปนิดเดียวครับ โดนเคลียร์ทิ้งออกไปจะเป็นจังหวะของฟิลิเป้เสียบอลอีกแล้วชนาธิปลากจี้เข้าไปชนาธิปจะแหวกไม่ได้ครับโอ้โหเจอ2โคมาอิมาที่ชนาธิปตวัดจังหวะเดียวลูกนี้โมงตั้งกันมาแล้วมาที่ลูคัสเอาแล้วครับได้ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ1-0ครับ
บอลจังหวะนี้ครับชนาธิป สรงกระสินธุ์ครับเปลี่ยนแกนแล้วดูมงจังหวะเดียวและลูกนี้ที่โอกาชิวะให้ลูคัสเฟอร์นันเดสนี่ก้ำกึ่งนะครับ แต่จังหวะแรกจับดีแล้วยิงด้วยขวา
ลูกนี้เลือกใครเลือกมาที่ชนาธิปทางขวาเอาครับไหลมาโคมาอิตวัดต่อติดนิดนึงได้ ชนาธิปจะขึ้นโหม่งลูกนี้ บอลตกมา ดูดิครับมาจังหวะนี้ ทาคามิเนะให้ชนาธิปออกมาที่ฟุกุโมริกลับมาที่ชนาธิป แล้วก็ปาตั้งกันใหม่ที่สุเกโนะ ชนาธิป ยังเล่นง่ายไปนิดนึงครับ ชนาธิปเอาได้ครับพลิกได้แล้วชนาธิปฝากมาที่อากิ กลับมาฉวย มาที่ชนาธิป กลับไปที่มิยาสวะ มาอาคาสกิ ตวัดเข้ามาแล้วลูกนี้ยิงโอ้โห1-1ครับโอ้โหอยู่ดีๆ
เปิดมานี่มาเสวิ่งไม่มีตัวประกบเลยนะ
ให้กับลูคัส เปิดมาชนาธิปบงอีกแล้วมานึกว่าจะซ้ำรอยปีที่แล้ว
โอ้โหเนี่ย
และลูคัสคนเดิมด้วยของอ้าวได้บอลไหมชนาธิปจะเข้าแย่งได้แต่ว่ายังพัวพันกันอยู่แล้วก็โอ้โหเจอฟิลิเป้ใหญ่กว่าเยอะครับ
แล้วก็จบครึ่งแรกนะครับ โดยโอกาตะเซนไดครับเสมอคอนซาโดเล่ซัปโปโร1-1นะครับลูคัสเฟอร์นันเดสยิงให้เกมนี้จะขึ้นไปเลขตัวเดียวได้หรือเปล่า
เอาครับเกมเริ่ม บอลยาวขึ้นมาของทางเซนได เอาครับมาบ้างเหมือนกันชนาธิปลากเข้ามาแล้วลูกนี้มาถึงเปิดยอดเข้ามาคาเนโกะโอ้โหโหนมงไปหน่อย
มีโอกาสลุ้นทำประตูทั้งคู่ครับ
เอาครับชนาธิปลากแล้วเลื้อยแล้วมองหาช่องแล้วก็ลองยิงไกลเอายิงบ้างก็ดี
วันนี้โอกาสยิงของชนาธิปมีอยู่ 2-3 ครั้งนะครับจังหวะนี้ซัดแต่ไม่ตรงกรอบ โอกาสยิงเล่นฟุตบอลเจลีกฤดูกาลนี้20
ทาคามิเนะให้มาชนาธิปเอาละครับติดเครื่องอีกแล้วชนาธิปลูกนี้เลือกออกซ้ายไปที่อากิ ลากฝากมาที่ชนาธิป ชนาธิปเปลี่ยนลูกนี้ออกมาทางด้านขวาบอลเดินทางช้าไปหน่อยโดนดักไว้ได้ครับโดนออกมาได้อีกเอาละครับชนาธิป ยังครองบอลอยู่วนมาได้แล้วแล้วก็หยอดบอลออกมาทางด้านขวาให้กับลูคัสได้ดีครับเอาครับลูคัสแปะคืนมาที่ชนาธิป เปิดยอดโด่งโด่งมาสวยมากเอาครับแปะลงคาเดโกะแล้วก็แม่ลูกนี้มันสุดเหยียบไปนิดนึงซ้ายอีกทีหนึ่งซึ่งอีกทีหนึ่งเอาครับชนาธิปเก็บได้ชนาธิปยิงโอ้โหโดนปัดซ้ำอีกทีหนึ่งลูกนี้ก็ไม่ได้ แล้วก็ซ้ำมาอีกทีหนึ่ง
ลูกยิงของชนาธิปส่งเข้ามาชนาธิปจับบอลได้แล้วดูครับ พัดด้วยซ้ายลูกนี้เนี่ยโอ้โหสโลวิกปัดมือเดียวแล้วลูกซ้ำของเจโบทอยจะล้ำหน้านะครับ
มาที่ชนาธิปออกบอลมาที่ซึงะ แล้ว สุดท้ายผู้ตัดสินเป่าจบ 90 นาทีครับโอ้โหเวกาตาเซนไดเสมอกับฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรไป 1-1
เป็นเกมสุดมันนะครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนำ